วันนี้เราจะมาสอนวิธีการย่างสเต็กด้วยตอไม้นะครับ ดูสิครับช่ำๆเลย วิธีทำนะครับบังจะเอาขวานเนี่ยมาจามตอไม้แบบนี้นะครับให้ขาดเป็นสองท่อน หรือถ้าใครมีเลื่อยยนต์บังแนะนำให้ใช้เลื่อยยนต์ดีกว่านะครับเพราะมันสะดวกกว่าเยอะเลย และหลังจากเราแยกไม้จนขาดแบบนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการก่อไฟนะครับ วิธีการก่อไฟก็คือบังจะเอาทิชชู่ชุบเทียนเนี่ยวางลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เอากิ่งไม้เนี่ยมาวางเป็นเชื้อไฟก่อนครับนี่ เพราะว่าการก่อไฟด้วยไม้ใหญ่เนี่ยแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่ใช้กิ่งไม้นอกจากเสียว่าคุณจะเอาน้ำมันเบนซินราดลงไปนะครับ นี่นะครับไอ้พวกเศษไม้เล็กๆจำเป็นมากเลยครับนี่พอกิ่งไม้เริ่มติดแล้ว เดี๋ยวไม้ชิ้นใหญ่มันก็จะติดไฟเองครับ ระหว่างรอตอไม้ติดไฟนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการหมักเนื้อนะครับ วิธีการก็คือบังจะเอาเนื้อป้ายเหลืองอันนี้เนี่ยหมักด้วยเครื่องแมคคอมิกอันนี้นะครับ นี่ใช้มีดกรีดพลาสติกออกเลยครับ อ่าถือว่าคุ้มครับร้อยกว่าบาทเอง ถ้าหากว่าไม่ลดราคาเนี่ยบังไม่กล้าซื้อนะครับ เพราะมันก็แพงอยู่นะครับ ส่วนวิธีการหมักเนี่ยบังจะหมักด้วยเครื่องแมคคอมิกนะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง หลังจากตอไม้ติดไฟพร้อมกับไม่มีเปลวแล้วเนี่ยเราก็พร้อมจะย่างเลยนะครับ วิธีการย่างก็คือบังจะใช้นี่ครับ อันนี้คือสแตนเลส food grade นะครับ เอามาแทงแบบนี้เพื่อที่จะห้อยนะครับนี่ และการย่างแบบนี้นะครับ คือห้ามมีเปลวไฟเด็ดขาดนะครับ ถ้าหากว่ามันยังมีกิ่งไม้ที่ยังติดไฟอยู่เนี่ย เราต้องรอให้มันดับก่อนนะครับ แล้วก็ต้องดูที่ตอไม้ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าตอไม้ไม่ติดไฟเนี่ย เราเอาไปย่างไม่ได้นะครับ อันนี้คือมันติดไฟแล้วนะครับอ่าถ้าเราเอาอะไรไปพัดเนี่ย เราจะเห็นเลยครับไอ้สีดำๆเนี่ยจะกลายเป็นสีแดงครับอ่านี่ครับเห็นไหมครับ แดงๆครับ มันยังมีความร้อนครับ เอาง่ายๆครับ เราจะเอาแค่ความร้อนเปลวไฟเราไม่เอา ถ้าหากว่ามีเปลวไฟเนี่ยเราย่างไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเนื้อมันจะไหม้เอา และที่สำคัญนะครับต้องจับเวลาด้วยนะครับ วันนี้บังจะย่างแบบอาแขกกินได้ครับ ก็คือ well done นะครับ หรือว่าสุกร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวบังจะจับเวลาสักประมาณ ห้า นาทีนะครับ นี่เดี๋ยวเสร็จแล้วมาดูกันว่าเป็นยังไง และระหว่างย่างนะครับ เราไม่ต้องไปทำอะไรครับ ทิ้งมันไว้เฉยๆครับ อย่าเอาไม้ใส่เข้าไปหรือว่าอย่าไปพัดนะครับ นี่เดี๋ยวมันจะเสียรสชาติ เดี๋ยวมันจะเกิดเปลวไฟนะครับ ย้ำนะครับ อ่าทิ้งไว้เฉยๆ เดี๋ยวมันก็สุกเองครับ หลังจากผ่านไป ห้า นาทีแล้ว ตอนนี้เขาพร้อมยกเลยนะครับ อันนี้ยกยังกินไม่ได้นะครับ เพราะว่าส่วนบนเนี่ยมันยังไม่สุกครับ แขกกินไม่ได้นะครับ ถ้าไม่สุก วิธีการก็คือบางจะยกเนื้อขึ้นมาบนเขียงนะครับ แล้วก็บางจะดึงไอ้สแตนเลส food grade เนี่ยปักลงไปตรงเนื้อที่ยังไม่สุกนะครับ แล้วเราก็ห้อยต่ออีก สาม นาทีนะครับ ย้ำนะครับ รอบที่สอง ย่างแค่ สาม นาทีก็พอ การย่างแบบนี้นะครับ มันจะทำ medium rare หรือว่า rare ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการย่างแบบ slow slow ครับนี่คือไฟมันจะค่อยๆร้อนแล้วสุกอย่างทั่วถึงถึงภายในนะครับ แต่ถ้าคุณอยากได้ rare เนี่ยมันต้องเป็นไฟที่ร้อนแรงมากๆนะครับ แล้วก็เอาง่ายครับ ไอข้างนอกสุกโดยที่ข้างในยังไม่ทันสุกนั่นแหละครับ rare เมื่อครบ แปด นาทีแล้วก็ยกเนื้อขึ้นมาวางไว้บนเขียงพร้อมทานได้เลยนี่ครับ จากเนื้อแฟบๆมันก็จะนูนหนาแบบนี้เลย ต่อไปก็จะเป็นการหั่นนะครับ นี่ใครหิวข้าวก็รีบไปหาข้าวมากินซะเถอะนะครับ นี่เพราะมันน่าทานมากๆเลย นี่ครับ สุกทั่วถึงอร่อยแขกกินได้สำหรับใครอยากลองสูตรนี้นะครับบังบอกไว้เลยนะครับว่าลำบากมากครับตอนหาตอไม้เพราะว่าตอไม้มันหาโคตรยากเลยครับ อ่าเมื่อทำเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับมาแจ๊บๆกันครับ นี่ครับเพื่อนๆเนื้อล้วนๆ อ่าเหลือไว้แค่นี้พอนะครับเดี๋ยวบังจะเก็บไว้กินคืนนี้ต่อ